หากเด็กในวันนี้เปรียบเสมือนกับต้นกล้า ครู อาจารย์ คือผู้รดน้ำพรวนดิน เพื่อให้ต้นกล้าเหล่านั้นเติบโตในอนาคตอย่างมีคุณภาพ ที่นี่คือโรงเรียนวัดบ้านเก่า
เศรษฐกิจพอเพียงเปรียบเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มตอกรองรับตัวอาคารบ้านเรือนไว้อย่างมั่นคง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช จากวารสารชัยพัฒนา
เมื่อรวมน้ำตาอันเนืองนองของ
โรงเรียนวัดบ้านเก่า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ หก ตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวนันทนา เจริญสุข ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบ้านเก่ามุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความเป็นไทยก้าวไกลความเป็นสากล ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนา พันธกิจ พัฒนากระบวนการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตร ให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ตระหนักและเห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศร่มรื่น คำขวัญ เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดบ้านเก่าได้ผ่านการประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับเกียรติบัตรผ่านการประเมินสถานศึกษา แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ และได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการศึกษา พร้อมทั้งจัดกระบวนการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักเรียนเกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ภาพความสำเร็จและความภาคภูมิใจ เพื่อก้าวสู่ศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารการศึกษา อย่างเป็นเหตุเป็นผล รวมถึงมีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีแก่ตัวเอง พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ครูและนักเรียน ให้มีความตระหนักแล้วเห็นคุณค่า ยอมรับและมุ่งมั่นในการขับเคลื่อน พร้อมขยายผลสู่ชุมชน และภายนอกสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการจัดทำแผนการเรียนรู้ ครูมีการพัฒนาหลักสูตรและสื่อการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างและบ่มเพาะนิสัยพอเพียงให้กับผู้เรียน ให้เป็นผู้มีคุณธรรมควบคู่กับความรู้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ครูแกนนำมีการถอดบทเรียน ผ่านเรื่องเล่า สามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเพื่อนครูในสถานศึกษา และขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา จนเห็นผลและได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง นักเรียน นักเรียนแกนนำได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีความรู้ความเข้าใจ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำเนินชีวิตอย่างมีสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า นอกจากนี้นักเรียนแกนนำมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดจากเรื่องเล่า ขยายผลจากพี่สู่น้อง ส่งผลให้โรงเรียนมีนักเรียนแกนนำเพิ่มขึ้น
บริษัทสร้างการดี โรงเรียนวัดบ้านเก่า บ้านอโล มาโชว์ผลิตภัณฑ์จาก ว่านสบู่เหลว เจล โลชั่น เชิญทุกท่าน เยี่ยมชม จะสุขกาย สุขใจ และห่างไกลโควิดค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านเก่า มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบทบาทให้การสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชุมหารือ เพื่อหาแนวทางส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งร่วมเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่นในการขับเคลื่อน โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกระบวนการเรียนรู้อยู่เสมอ ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนวัดบ้านเก่า มีการจัดสถานที่และแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสะอาดร่มรื่นและปลอดภัย มีการบริหารอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีชีวิตจริงในชีวิตประจำวัน มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในห้องเรียน และนอกห้องเรียนที่หลากหลาย ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถบูรณาการสู่การเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีแผนการปฏิบัติงานและโครงการ มีศูนย์รวมข้อมูลและขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา รวมถึงมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ ครูนักเรียนผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม มีบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม แหล่งเรียนรู้และฐานการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ แหล่งเรียนรู้ เก้า ฐานกิจกรรม เพื่อสร้างเสริมบ่มเพาะนิสัยพอเพียง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคม มีวิทยากรรับผิดชอบฐานกิจกรรมการเรียนรู้ ถ่ายทอดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจ รวมทั้งมีแผนการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อการเรียนรู้ ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก มีความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดูแลรักษาพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น มีการวางแผนในการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสถานศึกษาในเครือข่าย และสถานศึกษาอื่น เพื่อมาศึกษาดูงาน มีความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานภายนอกได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ทำให้ชุมชนได้ไว้วางใจสนับสนุนในด้านงบประมาณ เช่น การสร้างโดม การสร้างห้องเรียน ให้ทุนการศึกษากับนักเรียนยากจน มอบสื่อการเรียนการสอนด้วยความร่วมแรงร่วมใจ และได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน โรงเรียนวัดบ้านเก่า จึงขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนา เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยใช้หลักการบริหารจัดการ สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ ที่นำไปสู่ความสำเร็จ การพัฒนาอย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง กิจกรรมการเรียนรู้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต กิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับประถมศึกษา ผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้
โรงเรียนวัดบ้านเก่า บ้านนโรมาชมผลิตภัณฑ์จากว่านสบู่เหลว เจล โลชั่น เชิญทุกท่าน เยี่ยมชมจะสุขกายสุขใจ และห่างไกลโควิดค่ะ อย่าลืมกินร้อนช้อนกลางล้างมือ และเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรด้วยนะคะ เย้
กิจกรรมการทำผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้ การทำน้ำสกัดว่านหางจระเข้
นี่คือน้ำว่านที่เราจะนำไปต้มค่ะ
นี่คือน้ำสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ
ผลิตภัณฑ์จากว่านหางจระเข้ของโรงเรียนวัดบ้านเก่า
ของบริษัทสร้างการดี โรงเรียนวัดบ้านเก่าของเราได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียน
การนำเสนอกิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับประเทศ
การศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อดำเนินโครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อปลูกสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ได้แก่มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ อย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักและ
ลืมมาอุดหนุนพวกเราเยอะๆนะคะ